บอกให้มึงหยุดปฏิบัติได้แล้วเขาจะไล่อาจารย์ออกจากวัดแล้ว
อ๋อ
เออ
เขาบอกเขาเหนือกว่าพระอาจารย์เขามาอยู่ก่อน
จะให้อาจารย์หยุดปฏิบัติทำไม่ได้ต้องครบสามเดือนพอสามเดือนปุ๊บเขาก็ทำอะไรอาจารย์ไม่ได้คือตอนนี้เขาจะให้สื่ออาจารย์โอเล่ว่าให้อาจารย์หยุดปฏิบัติในเชิงบังคับว่า มึงจะต้องออกจากวัดกูแล้วนะ เพราะมึงมาอยู่เนี่ย ทำความเจริญให้กับพวกญาติโยมแต่
แล้วตรงนี้ต้องแก้ไขยังไงหรือสร้างใหม่อย่างเดียว
หน้าไปทิศตะวันอาทิตย์ใต้ท้ายไปทิศเหนือ
ได้ประมาณนี้
แต่ตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้อยู่
ตรงนี้ ตรงนี้ได้อยู่
แต่แค่บิดใช่ไหม
ครับ แค่บิดแค่นั้นเอง
แค่บิด
อ๋อ
สวัสดีครับทุกคน พบกับตามรอย TheGhostSecret วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่วัดสะตือเจดีย์งาม อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี มาตามรอย TheGhostSecret อี พี ที่ สี่สิบ ตอน วิญญาณแห่งภพกรรม เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งพูดคุยกับพระอธิการณรงค์ศักดิ์นาควโร หรือพระอาจารย์หมูนะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดสะตือเจดีย์งามแห่งนี้ครับ นมัสการครับพระอาจารย์
ครับ
ไม่ทราบว่าอาจารย์โอเล่เขามาที่นี่ได้ยังไงครับ
อ๋อเรื่องตั้งแต่แรกแล้วอาจารย์โอเล่ท่านมาโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจนะเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้จักกับอาจารย์โอเล่ เป็นการส่วนตัวคือครั้งแรก อาอาจารย์โอเล่มานี้ก็มาเพื่อจะนำลูกศิษย์ลูกหาของท่านมา ดูศาลาที่สร้างไว้เสร็จแล้ว
ครับ
ก็เห็นศาลาหลังนี้ หลังใหญ่ ก็เลย มีลูกศิษย์ลูกหาที่จะเอาพระยี่สิบแปดปางมาถวายไว้ที่นี่
ครับ
พอเสร็จแล้ว ก็คุยกันได้ประมาณสักวันหนึ่งพอหลังจากนั้นก็อีกสามวันอาจารย์เล่ก็มาด้วยตัวเอง
ครับ
ว่าจะนำพระ ยี่สิบแปดปางมาถวายที่ไว้วัดสตือตำบลตะกุดอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ครับ
ก็เลยมา มาดูสถานที่เสร็จแล้ว วันที่พระมาลง มา ทำที่นี่ก็มี อ่า คือต้นตะเคียนก็ลอยมา ตามน้ำมาเสร็จแล้วก็มาขึ้นอยู่ตรง อ่าหน้าวัดสตือของเรา ก็จนทำพระเสร็จเชิญพระเสร็จ ก็ไม่ลอยไปไหน
ครับ
ขนาดน้ำไหลก็ไม่ยอมไปก็อยู่อยู่ตรงนี้
ครับ
เสร็จแล้ว พอถวายพระเสร็จอะไรเสร็จ อ่าญาติโยมก็ให้อาจารย์โอเล่ไปดูว่ามันเป็นยังไงทำไมเขาถึงไม่ไป
ครับ
อาจารย์โอเล่ท่านก็สื่อ สื่อ สื่อเสร็จอะไรเสร็จเขาก็บอกว่าเขาจะขึ้น มาอยู่วัดนี้
อืมครับ
ขอให้อยู่วัดนี้เขาจะมาทำความเจริญให้กับวัดนี้เพราะวัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่
ครับ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกท่านทรงประพาสมาทางน้ำ
ครับ
และเสร็จ ก็เกิดน้ำหลากท่านก็คงพักที่ แวะพักที่วัดสตือแห่งนี้
ครับ
เสร็จแล้วท่านก็ทรงปลูกต้นสตือไว้ในสมัยก่อนสมัยนั้นอาจารย์ก็ยังไม่มาอยู่แต่ว่ารู้ข่าวว่า อ่าปลูกต้นสตือไว้ พอต้นสตือเติบโตเมื่อปีสองห้า สองหนึ่งก็เกิด อุทกภัยครั้งใหญ่
ครับ
ก็ พัดต้นสตือไปหมด
อืม ครับ
ก็เท่ากับ ถ้าปริมาณก็สองคนโอบอ่ะ ก็พัดไปตอนนั้นก็เสียหายมากที่วัดก็เสียหายมาก
ใน ฮะ ครับ
เสร็จแล้วก็ส่งปลูกไว้อีกก็หาต้นสตือมาปลูกทดแทนรุ่นที่สอง รุ่นที่สองก็เกิดปีห้าสี่ ก็น้ำมาอีก
ครับ
ก็พัดไป ตอนนี้พออาจารย์มาอยู่นั้นก็ได้มีพระอีกรูปหนึ่งท่านทรงปลูกไว้เป็นรุ่นที่สามคืออยู่ตรงนี้สองต้นคือไม่ปลูกกับชายน้ำแล้ว
อืม
กลัวที่จะโดนน้ำพัดไปก็เลยปลูกไว้ที่ตรงนี้อยู่ได้ประมาณสามปีมั้งเนี่ย
ฮะ
ที่ปลูกขึ้นมา
ครับ
นะ
ทุกวันนี้ยังอยู่
ยังอยู่นี่ฮะสองต้นนี้สองต้นคู่นี้ ที่หน้ารถเบนซ์อาจารย์เนี่ย
อ๋ออ๋อยังเป็นต้นเล็กอยู่สามปีอยู่ครับครับ
ใช่ฮะ ครับเพราะต้นไม้ต้นสตือนั้นมันปลูกได้ยาก
อืม
เพาะพันธุ์ได้ยาก
อืมครับ
เพราะมันเป็นไม้ที่ว่าใช้ อ่าเป็นเลือกโรคไข้ป่าโรคมาลาเรียเนี่ยต้มอาบแล้วก็กินได้
อ๋อเป็นยาด้วย
เป็นยาด้วย
ในในสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็เพื่อก้านกิ่งก้านเขาก็จะทำเป็นด้ามจอบด้ามเสียมในสมัยก่อนที่คนโบราณเขาเล่ามานะเขาเล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็เก็บ
ครับ ครับ
เอาไว้เพื่อ อ่า แนวทางเพื่อจะปลูกต้นนี้ไว้ แล้วก็พอดีจังหวะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่มาก
ครับ
ก็ในสมัยนั้นก็มันมีพระโบราณอยู่ ทั้งหมดเจ็ดรูป
ครับ
ก็โดน โจรกรรมไป ได้คืนมาหกรูป
ครั้ง อ๋อ
หกองค์ องค์ที่เจ็ดนั้นก็คงไม่ได้เพราะสาบสูญ เสร็จแล้วหกองค์เนี้ยเอามาคืนคนที่เอามาคืนก็คอหักตายอยู่ข้างโบสถ์
อ๋ออย่างอย่างที่เล่าในรายการ
อย่างที่ว่าเล่าในรายการนั้น
ครับ
เสร็จแล้วก็อาจารย์เวทก็สื่อ เขาก็ไม่ยอเขาก็ยังไม่ไปขุดไปเกิด
ครับ
เขาก็แบบว่า <coughs> โดนที่ว่าวิบากกรรมของเขาอะที่เขาขโมยของวัตถุโบราณจากวัดนี้ไป
ใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ สื่อกันไปสื่อกันมาก็มีเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์โอเล่
ครับ
ก็มามาก็เกิด มี อ่าเพื่อ ที่ว่าเขาอยากจะขึ้นมาคือเพื่อ นางตะเคียนหรือ
อืม
แม่ยานางเขาอยากจะขึ้นเขาก็สื่อ เขาสื่อเขาก็สื่อไปสื่อมาจนที่ว่า เกิดการ ที่ว่าไม่ยอมจะกลับไม่ยอมจะไป อาจารย์ก็เลยบอกว่า ถ้าจะเอาขึ้นดีๆ ก็ ให้ออกจาก
ครับ
ร่างของญาติโยมซะ
อา
เพราะว่าญาติโยมเขาเหนื่อยมากแล้วอาจารย์ก็พูดไป
ครับ อ๋อ ครับ
ตามที่รายการที่ออกไป
ใช่ครับ ใช่
พอนั้นเสร็จปุ๊บเขาบอกเขาจะเอาชีวิต อาจารย์ก็เลยเกิด บันดาลโทสะนิดนึงคือพูดคำรุนแรงออกไปที่ว่า
ครับ
ถ้าอาจจะเอาชีวิตโยม อาจารย์ก็เลยพูดไปว่าถ้าจะเอาชีวิตโยมก็มาเอาชีวิตอาจารย์ชีวิตแรกชีวิตดีกว่า
อืมครับ
ถ้าเกิดว่าจะขึ้นดีๆก็เดี๋ยวจะให้อาจารย์โอเล่เขา อ่าบวงสรวงหรืออะไรขึ้นมาให้ถ้าเกิดไม่เชื่อกัน ก็ถ้าไม่ออกภายใน วินาทีนี้หรือครึ่งชั่วโมงข้างหน้า
ครับ
อาจารย์ก็จะลงไปด้วยตัวเองลงไปที่แม่น้ำก็จะ พูดคำคำแบบว่า เดี๋ยวจะ
จะไปสื่อสารเอง หรือไงครับ
อ่าจะไปถีบแล้วก็เผาด้วย
อ๋อ
คือพูดพูดคำนี้
คือไม่ให้ขึ้นเลย
จะมาให้ขึ้นตรงนี้เลย
ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องไม่ต้องขึ้น
ใช่
อะไรอย่างงั้นนะ
พูดแล้วขนลุก
<chuckles>
ถ้าท่านอยากจะอยู่ให้อยู่ที่นี่ อาจารย์จะเอาขึ้นเอง ถ้าจะเอาชีวิตคนมาเอาชีวิตอาจารย์เนี่ย ตอนแรกพูดกันในโบสถ์ว่าไง ต่อหน้าพระประธานว่าไง อาจารย์บอกได้เลยนะว่าถ้าเกิด ชีวิตของ คุณที่คุณเข้าอยู่นี่เป็นอันตรายปุ๊บ ตอไม้ตรงนี้จะถูกเผาด้วยมืออาจารย์ด้วยตัวเองจะเอาขึ้นมาแล้วจะถูกเผาด้วย ถ้าอยากจะอยู่วัดสตือก็ให้กลับไปอย่างดีแล้วก็จะเชิญขึ้นมา แบบสง่าราศีด้วย
ก็เลยยอม
ครับ
ก็เลยยอมพอยอมเสร็จก็ เกิดการที่ว่า ก็ญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เล่นั้นก็ มีกำลังวังชาขึ้นมา
อา
แต่เสร็จแล้วก็ พอก็นัดวันกันอีกทีหนึ่งหาเลิก ก็ได้เลิกเมื่อ
ที่จะมานำขึ้นใช่ไหมครับ?
เร็วๆ ใช่ ที่นำขึ้นก็เอาเอารถเคนแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ยอมขึ้นเหมือนกันอาจารย์ต้องลงไปผูกสายสิญจน์ด้วยตัวเอง
ครับ วัน วันที่นัดแล้ว อย่างเงี้ยเหรอครับ
วันที่นัดแล้ว
มันเป็นยังไงครับ เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ?
ก็เอารถเคนมายกขึ้นพอยกขึ้นปุ๊บ ต้นตะเคียนก็หักเป็นสองท่อนไม่ยอมขึ้น เสร็จแล้วก็ อาจารย์ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าไม่ขึ้น ก็ไม่ต้องขึ้น ถ้าอาจารย์ไปเชิญด้วยตัวเองแล้วเอาสายสิญจน์ลงไปผูกแล้วถ้าไม่ ถ้ารถเคนยกไม่ขึ้น
ครับ
ก็คงไม่ต้องขึ้นมาถ้าเกิดยกเคนรถเคนยกขึ้นก็ถือว่า อ่าเป็นโชคดีของวัดเป็นโชคดีของตัวอาจารย์และเป็นโชคดีของ อ่าแม่นางตะเคียนและแม่นางแม่ย่านางด้วย
ครับ
ก็เลยพอยกครั้งที่สองก็ขึ้นขึ้นมาทั้งทั้งหมดเลย
อืม
ตอนนี้ก็ยังมีเหลืออีกท่อนหนึ่งคือเขายังสื่อกันอยู่ว่าเขายังไม่หมดกรรม ถ้าหมดกรรมแล้วเขาจะขึ้นอยู่ตรงนี้เขาจะมาอยู่
อ๋อ ครับ ยังไม่ถึงเวลาเขาใช่ไหม?
ยังไม่ถึงเวลาเขา
อ๋อ ครับ
ก็สื่อกับอาจารย์โอเล่ อาจารย์เลยก็ อ่าเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ ถ่ายทำจนถึงเกือบเที่ยงคืนก็คุยกันที่ว่าเรื่องเมน
แม
ที่เป็นอาถรรพ์
ครับ
ที่ว่า เมนนี้คือไปสร้างทับ อ่าเจ้าของที่เจ้าของทางเขาไว้อยู่เขาก็ไม่ได้ไปขุดไปเกิด
ครับ
ก็คุยกันแล้วเสร็จแล้วก็เขาก็สื่อกับอาจารย์โอเล่มาว่าให้ตัวอาจารย์เลิกปฏิบัติ ธรรมคือไม่ต้องให้ อาจารย์ปฏิบัติธรรมให้ ออกไปจากวัดนี้ซะ อาจารย์ก็บอก ก็เลยพูดว่า ถ้า อาจารย์ปฏิบัติธรรมแล้วถ้าจะมาลบหลู่จะมาอะไรกันก็ คงเป็นไปไม่ได้อาจารย์คงจะไม่ออกจากวัดนี้ เพราะวัดนี้มันเป็นวัดที่ว่าเก่าแก่แล้วสมัยโบราณมันแรงมากคือชาวบ้านเขาไม่รู้
ครับ
เขาไปสร้างทับ อ่าเจ้าของที่เขาไว้
อืม คือทำโดยที่ไม่รู้มาก่อน
โดยที่ไม่รู้คือชาวบ้านเขาเห็นตรงนี้เป็นที่ว่างก็นึกว่าไม่มีอะไร
ครับ ครับ
ก็เกิดการไปสร้างเมรุทับ ก็เกิดเดือดร้อนคือชาวบ้านก็ แตกแยกเป็นสองฝักสองฝ่ายคือคนตายมีตลอด
อืม ครับ
อาจารย์โนเล่ท่านก็สื่อ สื่อเสร็จท่านก็บอกว่า อาจารย์รู้ไหมว่าตรงนี้คือ ทับที่เขาไว้อาจารย์บอกอาจารย์รู้ เพราะอาจารย์มาอยู่นี่ตั้งแต่ปี อ่ารักษาการตั้งแต่ปีห้าหก แต่งตั้งปีห้าเจ็ดอาจารย์รับรู้มาโดยตลอด
อืม ครับ
อ่าคุณท็อฟฟี่กับคุณชมเชงเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิด จะสร้างเขาก็ อ่า
บอกบุญ
บอกบุญญาติโยม
บอกบุญต่อ
ให้มาช่วยช่วยกันสร้างเพื่อทุบเมรุหลังนี้เพื่อสร้างใหม่ให้เขาเพื่อให้เขาไป อ่าขุดไปเกิดเพราะว่าตอนนี้ทับที่เขาอยู่
ครับ ทับที่อยู่
ใช่วัดนี้ก็เลย มันเป็นวัดที่ว่าอยู่ชายแม่น้ำติดแม่น้ำป่าสัก วัดนี้ก็ไม่มีใครรู้ พออาจารย์มาอยู่ก็ เริ่มขอสภาพวัดใหม่จะเป็นวัดร้างอยู่แล้ว
อืม ครับ
เพราะสมัยนั้นก็ คืออดีตเจ้าอาวาสทั้งหมดอ่ะ
ครับ
มาอยู่นี่ได้ อ่าปีหนึ่งบ้างหกเดือนบ้างสองปีบ้างสามปีบ้างก็
ก็ต้องออกกันไป
ก็ต้องออกไปเพราะเขาก็ไม่รู้สาเหตุอาจารย์ก็ไม่รู้สาเหตุว่าไปเพราะสาเหตุใด ตัวที่นี่และวัดนี้ไม่มีเจ้าอาวาสรูปใด มรณภาพในวัดเลยนอกจากลาสิกขาไปหรือ อ่าย้ายวัดไปกันทั้งหมด
อ๋อครับ
เป็นสมัยตั้งแต่หลวง อ่าเขาเรียกหลวงพ่อปานสมัยก่อนคนแก่คนเฒ่าอายุแปดสิบกว่าเขาเล่าให้ฟังว่ามีหลวงพ่อปานองค์แรกเลยที่มาอยู่
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหรือเปล่าท่านมาอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นเป็น
อ๋อ
อ่าสมัยแบบมอญอ่ะที่แตกทัพมา
อือ ครับ
มาสร้างวัดนี้แล้วก็เป็นศิลปะแบบมอญรอให้หลังจากโควิดซานิดหนึ่งก็มีจะมีการ อ่าสวดถอนเมรุแล้วก็วาง
ครับ
เลิกใหม่จะทุบเมรุหลังเก่าคือไม่ต้องไปทับที่เขา
อืม คง คง ในใจของพระอาจารย์นี่คือจะทำยังไงครับ เมรุนี้คือทุบเลยทั้งหมด
ทุบเลยทั้งหมด
อ๋อ
ก็บอกอาจารย์โอเล่บอกคุณท็อฟฟี่ บอกคุณส้มเช้งว่าจะทุบทั้งหลังเลยแล้วก็ปรับ
ครับ
หันหน้ามาทางใต้เอาหัวไปทางเหนือ
ครับ
เพราะตรงนี้มันเข้าหมู่บ้าน
อืม ครับ
เพราะมันผิด ผิดแบบเขาทั้งหมดเลย คือชาวบ้านคนแก่คนเฒ่าเขาไม่รู้ว่าว่าตรงนี้ ว่ามีอะไรอยู่เขาไม่รู้
ครับ
เพราะคนสมัยโบราณเห็นที่ตรงไหนกว้างก็สร้างตรงนั้น
อืม ครับผม
คือเขาก็ไม่รู้ว่าวัดนี้ อ่าเป็นวัดที่ว่าเก่าแก่มากที่สุดและเป็นเป็นโบสถ์มหาอุดที่ว่า หาได้ยาก
ครับ
เพราะอาจารย์ก็บูรณะมาเรื่อยจะทำเป็นวิหาร อ่าชาวบ้านก็คัดค้านขอให้เป็น โบสถ์มหาอุดต่อไป
ครับ
เพื่อเอาไว้อ่าปลุกเสก อ่าพระที่ว่าเขา เกจิต่างๆใช่
เวลาอ่า เวลาทำพิธีปลุกเสกอะไรนะครับ
ใช่
อืม
ก็เลย
เออ
ต้องการ
ก็เลยบูรณะไว้ทรงนี้แหละไม่
บูรณะไว้ ตรงนี้
ไม่อย่างงี้ ไม่ ไม่ปรับเปลี่ยนอะไร
ไม่ปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น
ครับ ครับ
คือก็จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนก็คือจะทาสีใหม่จะทำอะไรใหม่คือปรับเปลี่ยนได้
อืม
แต่ว่าจะให้ ยกเป็นวิหาร ชาวบ้านไม่ยอม
ครับ
เพราะว่ามันเป็นโบสถ์ที่ว่า อ่าร้อยเกือบสองร้อยปีแล้ว
อืมครับ
วันเนี้ย
ครับ
เพราะท่านรัชกาลที่หกท่านก็ทรงประพาสมา ที่จะไปที่ผาเสด็จ
ครับ
แต่ก็เกิดพอดีน้ำหลากท่านก็คงไม่รู้ ก็เลยต้องแวะพักอยู่ที่นี่
อืม
ประมาณทักสองหรือสามคืนนี่แหละ
ครับ
ท่านก็ทรงปลูกต้นสตือไว้ก็เลยเป็นนามวัดสตือ
แล้วหลังจากที่ออกอากาศรายการไปนี้ คนรู้จักเพิ่มขึ้นไหมครับ?
ก็เพิ่มขึ้นนะเพราะตอนแรกว่าคนในจังหวัดสระบุรีไม่รู้เลยว่าวัดสตือตรงนี้มี
ครับ
เพราะตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นป่าช้าทั้งหมดไม่มีใครไม่มีถนนหนทาง มันเป็นแต่แค่หัวคันนา เดินเข้ามาแล้วก็ชาวบ้านก็ยกที่ให้ทีละนิดทีละหน่อย
ครับ
เป็นถนนเดินเข้ามาไม่ก่อนไม่ก่อนไม่มีทางรถ
ครับ
มีแต่ทางเรือมาทางเรือทางนั้น
ก็มี ก็ยังพอมีญาติโยมเข้ามาเที่ยวหา
ใช่ฮะมาเที่ยวมาเที่ยวหามาไหว้มากราบไหว้ คืออาจารย์จริงๆแล้วอาจารย์ก็ไม่อยากจะเปิดโบสถ์นะเพราะว่า อ่าขอให้กราบด้านนอกได้แต่ว่าถ้าเกิดมีความจำเป็น อย่างที่อาจารย์โอเล่มามีความจำเป็นอย่างนี้เราก็เปิดให้แล้วก็ทำพิธีให้ในโบสถ์ได้
อืม ครับ ครับ
แต่ส่วนมากก็จะมาขอกราบในพระอุโบสถ
อืม
เพราะมันเป็นโบสถ์ที่หลังเก่า
หนังเก่าแก่
เก่าแก่มาก
ครับ ช่วงนี้ก็น่าจะรอสถานการณ์โควิด
ให้ซานิดหนึ่ง
ให้ซา จะได้ คนจะได้มากันได้อย่าง
ใช่
ปกตินะครับ
ครับถ้าเกิดว่ายังไงก็มาใครอยากจะร่วมทำบุญก็ได้ก็เปิดบริจาค
ก็มีบัญชีเปิดอ
ฮะมีบัญชีของวัดอยู่แล้วเพราะว่าทางอาจารย์ก็ให้ทางคณะกรรมการท่าน
โอนบัญชี ครับ
ดูแลอยู่เพราะว่าอาจารย์จะ ไม่ได้ยุ่งกับเงินตัวนี้เพราะว่า ของญาติโยมนั้นจะมาสร้างอะไรก็แล้วแต่ จะให้เขาคณะกรรมการและชาวบ้านรับรู้ทั้งหมดว่ามีเงินเข้ามาเท่าไหร่ทำไปเท่าไหร่ ทุกอย่างมีบิลแล้วก็มี
อืม
ช่าง ที่ตรวจสอบมีคณะกรรมการ
ครับ
เซ็นรับอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าวัดนี้อยากจะให้เจริญ
ครับ
เพราะสมัยก่อนไม่มีอะไร มีกุฏิไม้เก่าๆอาจารย์ณัฐรี
เห็น อาจารย์นทีใช่ไหมครับ เขา
ใช่
เอาอะไรมาถวายนะครับ?
คือคือหนึ่งคือนำปัจจัยมาถวายแล้วก็พัดลมพัดลมอ่ายี่สิบสองนิ้ว
อืม ครับ
จำนวนยี่สิบแปดตัวแล้วก็เงินค่าเดิน ไฟแล้วก็มอบเงินให้กับทางวัด
อ๋อ ใน
อ่า
ในศาลานะครับในศาลาครับ
ในศาลา ทำทั้งหมด ก็เริ่มทยอยใครอยากจะบริจาคได้เพราะว่าศาลาหลังนี้ก็
อืม
กะจะให้เสร็จภายในปีนี้เพื่อจะได้เฉลิมฉลองหลังจากโควิดแล้วแล้วเราก็จะ
ครับ อืม
เริ่มหาฤกษ์สวดถอนเมรุเพื่อทำให้กับญาติโยมที่บริจาคเงินเข้ามา
ครับ
เพื่อให้เสร็จ เพราะว่าเราจะได้มีเมรุหลังใหม่แล้วก็จะได้ปลดปล่อย
ครับ
ดวงวิญญาณของเขาที่ว่าทับที่เขาไว้อยู่
ครับที่ ด้วย
เพราะท่านอาจารย์โอเล่ท่าน ท็อฟฟี่สามบาทห้าสิบแล้วคุณส้มเช้งที่บอกไว้
ครับ
จะทำตามนั้นทั้งหมด
ได้ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์วันนี้
ครับเจริญพรครับ
ครับ
ใครอยากจะร่วมทำบุญเพื่อรื้อถอนเมรุเก่าและก่อสร้างเมรุใหม่ ก็สามารถโอนปัจจัยไปทางวัดสะตือเจดีย์งามได้เลยครับ และสำหรับตามรอย TheGhostSecret ในวันนี้คงต้องลาทุกคนไปก่อน ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย TheGhostSecret ไปไขความลับที่ไหน TheGangVariety จะตามรอยไปที่นั่น สวัสดีครับ